สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอเจี๊ยบ เก้าห้า Tarot นะคะ ทุกคนทุกท่าน คลิปในวันนี้นะก็เป็นคลิป random ในหัวข้อ คนที่นิ่งเงียบไปเขาจะกลับมาง้อคุณไหมอ่าแต่ก่อนอื่นนะคะ หมอเจี๊ยบก็ต้องขอแจ้งให้ทราบก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิป random เป็นการดูดวงโดยรวม อาจจะตรงกับบางท่านไม่ตรงกับบางท่าน ยังไงนี่ก็ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ นะทีนี้นะคะก็ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนเนาะ พลังงานของท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังคลิปนี้นะคะ อืม สี่ดาบนะคะ มีปัญหาเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ พลังงานของคุณ นะพลังงานของคนที่ เหมือนจะไปเจอปัญหาบางสิ่งบางอย่างมานะคะ ที่มันยังไม่ได้รับการสะสางไม่ได้รับการแก้ไข แต่ปัญหานี้มันรบกวนจิตใจของคุณมาก จนคุณต้องมาพักเหนื่อย ต้องหยุดชั่วคราวนะคะ มาพักผ่อนใจ สงบจิตสงบใจก่อนที่จะกลับไปแก้ไขปัญหา ตรงนี้นะคะ เห็นไหม The Chariot นะคะ ลัคนาราศีกรกฎ นะ ดูเหมือนว่ามีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นในชีวิตคุณ อาจจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยว ไปต่างจังหวัดต่างประเทศ หรือไม่ก็เป็นเรื่องหน้าที่การงานนะคะ กับอีกกรณีหนึ่งที่เป็นไปได้คือคนในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาเป็นคนไกลนะ ต่างประเทศต่างจังหวัดได้นะคะ ถึงแต่ว่าถึงแม้ความสัมพันธ์นี้นะคะ จะมีเรื่องทะเลาะวิวาทเกิดขึ้น แต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็ยังไปด้วยกันนะคะ The Hierophant ลัคนาราศีพฤษภ เหมือนว่าช่วงนี้คุณอยู่ในช่วงที่ เข้าวัดฟังธรรม สวดมนต์ ปฏิบัตินั่งสมาธิก็ได้ ไหว้พระก็ได้นะคะ อยู่ในช่วงที่อยากทำจิตใจให้สงบ ทำจิตใจให้ดีขึ้น ตรงนี้นะคะ เห็นไหมนะ สร้างพลังงานดีๆให้ใจตัวเองนะคะ นะ อ๋อ ห้าดาบนะคะ อืม ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เหมือนว่าคุณจะเจอกับคนที่เขามีอีโก้นะ มีทิฐิ มีความถือดี เขาเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปนะคะ จนบางทีก็ทำร้ายความรู้สึกของคนที่อยู่กับเขานะ เขาไม่ยอมลงให้คุณเลยนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรนะ แม่หมอว่าเป็นคุณนะคะที่คอยง้อคอยยอมเขาตลอดนะ ตรงนี้นะ อืม เก้าดาบนะ มีเรื่องเครียดวิตกกังวลนะคะ แม่หมอว่าสิ่งที่คุณเจอมา สิ่งที่เขาทำให้คุณนะคะ นะ มันก็ทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจนะ คุณทุกข์ใจนะ ตอนกลางคืนก็นอนไม่หลับก็เครียดกังวลนะคะ หรือไม่ก็เก็บเรื่องราวต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นไปฝันร้าย อ๋อ แปดไม้เท้า มีความพยายามติดต่อสื่อสารนะคะ แม่หมอว่าคุณกำลังพยายามติดต่อสื่อสารไปหาใครบางคนนะ อาจจะเป็นเขาก็ได้ที่คุณพยายามที่จะทักไปหานะ ต้องการแก้ไขความเข้าใจผิดหรือเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน อ๋อ Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญ ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะ ที่ผ่านมานะคะ เป็นคุณนะคะที่คอยกระตือรือร้นตลอดเลยนะ เป็นคนที่พยายามเข้าไปพูดคุยเข้าไปเคลียร์ปัญหานะ แต่ว่าในตอนนี้แม่หมอว่าคุณพยายามจนคุณเหนื่อยแล้วนะ คุณก็เลยกลับมานิ่งเงียบ แล้วกลับมานิ่งเฉยบ้างนะคะอ๋อ สิบดาบเห็นไหมคะ อ่า เหนื่อยจนพอ เจ็บจนพอแล้วนะคะ มันไม่ไหวแล้ว คุณไม่อยากแบกรับอะไรอีกแล้วนะคะ เห็นไหมตรงนี้นะ ค่ะ เมื่อก่อนนะคะ อาจจะเคยพยายามง้อ เป็นฝ่ายขอคืนดี เป็นฝ่ายยอมตลอด แต่ตอนนี้นะคะ ก็เลือกที่จะนิ่งเฉยบ้างนะคะ เลือกที่จะหันไปพึ่งธรรมะก็ได้นะคะ หันไปไหว้พระสวดมนต์ ไปหาเรื่องที่มันฮีลจิตใจ ทำให้จิตใจคุณดีขึ้นนะคะ ตรงนี้นะ ทีนี้นะคะ ก็มาส่องพลังงานของเขาบ้างนะ พลังงานของคนคนนั้น อืม สี่เหรียญนะคะ พลังงานของคนที่ เหมือนเขาจะเก็บความรู้สึก เก็บอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไว้ในใจนะคนคนนี้นะ นะคะ พลังงานของเขา หรือไม่นะคะ เขาก็ ถึงแม้จะมีปัญหากับคุณ แต่คนคนนี้ก็ยังเลือกที่จะถือคุณไว้ ออกมาสองใบนะคะ Ace of Wands หนึ่งไม้เท้า มีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น มีบางสิ่งบางอย่างนะคะ แม่หมอว่าเขา ต้องการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ใช่ทำนองว่าเออเลิกกันแล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ แต่เป็นประมาณว่า เขาก็คิดที่จะกลับมาง้อคุณนะ กลับมาเริ่มต้นใหม่มาพูดคุยกันดีๆ มาคุยกันนะคะ หรือไม่นะคะ ตอนนี้เขาอาจจะ เป็นการเริ่มต้นงานใหม่ก็ได้ ตรงนี้นะ The Lovers อ่า นะคะ ลัคนาราศีเมถุนนะ เขามองว่าความรักครั้งนี้นะคะ เหมือนโชคชะตาที่ดลบันดาลให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน เป็นพรหมลิเป็นพรหมลิขิตของเรานะคะ ตรงนี้นะ เห็นไหมนะ อ่า หกเหรียญนะคะอ่า นะ คนคนนี้นะคะ เขาชอบ เขาก็เป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานนะ ชอบบริจาคเงินบริจาคทองนะคะ หรือไม่นะคะ เขาก็คิดว่าความรักครั้งนี้มันไม่เท่าเทียมกัน นะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ อ่า เจ็ด ลัคนาราศีพิจิก มีบางสิ่งบางอย่างจบสิ้นลง ตรงนี้นะคะ เห็นไหมอ่ะแต่จะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวแม่หมอขอดูใบถัดไปก่อนนะ อ่า The High Priestess อ่า ราชินีพระจันทร์คนวันจันทร์นะคะ อ๋อ หรือว่าประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเรื่องของมือที่สามไหมคะ คนเข้ามาพูดเข้ามายุยงตะแคงรั่ว มีคนเข้ามายุ่งในความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เป็นมือที่สามก็ได้ เป็นคนที่อยากแทรกตัวเข้ามาก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ จะ Hermit ลัคนาราศีกันนะคะนะ แม่หมอว่า นะคะเป็นไปได้ว่ามีคนอยากเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา แต่ว่าคนคนนั้นก็เหมือนจะแทรกไม่ได้นะคะ เห็นไหมตรงนี้ การจบสิ้นนะ นะคะ คนคนนั้นไม่สามารถแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาได้นะ ตรงนี้เห็นไหมอ่ะ เขาก็คิดได้นะคะ ถ้ามีเรื่องทะเลาะกับคุณ มีเรื่องไม่เข้าใจกันมีคนเข้ามายุแยงตะแคงรั่วนะเขาก็รู้เขาก็คิดได้นะคะ หลังจากที่นิ่งเงียบไปนะคะก็ไปคิดทบทวน ไปทำความเข้าใจกับเรื่องนี้นะคะ คุณเป็นเหมือนแสงสว่างในชีวิตของเขานะ แม่หมอว่าเห็นไหมนะเขาคิดได้นะ จะ Empress ฮะจักรพรรดินีคนวันศุกร์นะคะ เห็นไหม ตรงนี้นะ ถึงแม้จะมีคนเข้ามา มาเสี้ยมมาสอนในความสัมพันธ์มายุแยงตะแคงรั่ว ต้องการแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา แต่เขาก็ไม่เอานะคะ เห็นไหม เนี่ยเขาจบสิ้นแล้วนะคะ เขาจบเรื่องราวกับมือที่สามแล้วนะ ไม่มีความเกี่ยวข้องกับมือที่สามนะคะ เขาคิดได้เขารู้นะคะว่าใครคือ ตัวจริงของเขา ใครคือคนที่คอย support คอยดูแล คอยสนับสนุนเขานะคะ เป็นคุณนะคะที่ซื่อสัตย์ที่รักเขาจากใจจริง คนคนนี้นะ เห็นไหมอ่ะ ทีนี้นะคะ คนที่นิ่งเงียบหายไปคนนี้เนี่ยเขาจะกลับมาง้อคุณไหมคะอ่า เขาจะกลับมาง้อคุณไหม อืมหกไม้เท้า มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะ แม่หมอว่าเร็วๆนี้เขาอาจจะเดินทางมาหาคุณ เขาจะกลับมาหาคุณนะ เห็นไหม นะความสำเร็จตรงนี้นะคะ แม่หมอมองว่าเขาจะกลับมาง้อคุณนะ อ่า Queen of Swords อ่าราชินีถือดาบนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนนะ แม่หมอว่าเขาจะมาแก้ไขปัญหาความเข้าใจผิด เรื่องราวที่ยังไม่ถูกแก้ไข เขาจะมาให้ความชัดเจน หกดาบนะคะ เห็นไหมตรงนี้นะนะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ยัง มีการไปกันต่อนะคะ นะ เลือกที่จะทิ้งความทุกข์ใจอะไรต่างๆไว้ข้างหลังนะคะ หลังจากที่แก้ไขเรื่องราวเหล่านั้นแล้วนะ คุณกับเขาก็ยัง ไปกันต่อนะ เขายังอยากไปกับคุณต่อนะแม่หมอว่า เห็นไหมคะ เจอ Hierophant อ่า The Hierophant ลัคนาราศีพฤษภ นะ เขายึดมั่นในคุณความดีนะคะ เขาเห็นคุณงามความดีของคุณนะ ถ้าหากมีปัญหาเขาก็จะกลับมาแก้ไขปัญหาให้ความกระจ่างแจ้งกับคุณให้ความชัดเจนกับคุณ เขายังอยากจะไปกับคุณต่อ ตรงนี้นะคะ อ๋อ เจ็ดดาบนะคะ อ่า มีเรื่อง ปิดบัง มีเรื่องปกปิด อ่ะ จะเป็นเรื่องอะไรล่ะคะทีนี้ อ๋อ Ace of Cups หนึ่งถ้วยนะคะ ตรงนี้นะคะเห็นไหม อ่า ความรู้สึกของเขามันยังมีให้คุณนะ ความรู้สึกมันยังเฟื่องฟูอยู่อะค่ะทุกคน เขาจะกลับมาง้อมาขอคืนดีคุณนะคะ อาจจะเป็นการกลับมาง้อเงียบๆก็ได้นะคะ ไม่ได้บอกให้คุณรู้ตัวนะ อ่า เก้าไม้เท้าเห็นไหมคะนะ ความรักครั้งนี้นะคะ มันผ่านอุปสรรคผ่านอะไรหลายๆอย่างมาด้วยกันนะ ถึงจะมีคนอื่นเข้ามานะ เข้ามายุ่งวุ่นวายเนี่ย แต่เขาก็ยังเลือกที่จะถือคุณไว้ อ๋อ เจอ Tower อ๋อ ดาวอังคาร คุณอังคาร อะไรพังทลาย นะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอขยาย The Tower หน่อยนะ หนึ่งเหรียญ แปดดาบ สามถ้วย อืม นะคะ ตรงนี้นะ แม่หมอว่าสิ่งที่พังทลายตรงนี้นะคะ เอ่อ เป็นเรื่องของคนที่เข้ามายุ่งวุ่นวายกับคุณกับเขานะคะ คนที่อยากเอาตัวเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นี้ เห็นไหม มือที่สามนะคะ เขา เขาจะตัดมือที่สามออกไปนะคะ ความสัมพันธ์นั้นมันไปต่อไม่ได้นะ เห็นไหมตรงนี้นะ ค่ะ นะคะ แม่หมอว่าเขาจะกลับมาง้อมาขอคืนดีคุณ ตรงนี้มีพลังงานของความสำเร็จเกิดขึ้น เขาจะมาเคลียร์ปัญหาให้ความชัดเจนกับคุณนะ เขายังอยากไปต่อกับคุณ เขาเห็นคุณงามความดีของคุณนะคะ และเขาก็ยึดมั่นในความดีเหล่านั้น นะ สิ่งที่เขาปกปิดเนี่ยเป็นไปได้ว่า เขาอาจจะแอบกลับมาเงียบๆก็ได้ มาง้อมาขอคืนดีคุณเงียบๆไม่ได้บอกคุณนะคะ เห็นไหม เขายังเลือกที่จะถือคุณไว้ นะคะ ส่วนใครนะคะที่เข้ามายุ่งวุ่นวายในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ เขาก็จะตัดออกไปนะ เขาไม่เลือกที่จะเดินต่อในทางนั้นนะคะ นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าหากว่าตรงกับเรื่องราวของท่านใดสามารถช่วยฮีลจิตใจของคุณ และให้กำลังใจคุณได้เนี่ย หมอเจี๊ยบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องหมอเจี๊ยบ เก้าห้า Tarot ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ